ยาน้ำสเปรย์บรรเทาปวดเมื่อยตราน้ำมันมวยเป็นยาแผนโบราณ
มากันเยอะเลยปัญหา
จ้ะ
เด็กบางคนบอกว่าชอบเอาไปเปรียบกับลูกข้างบ้าน
อืม
หาว่าเขาเนี่ยเรียนหนังสือเก่งทำไมไม่เห็นเกเรเหมือนหนูเลยอะ
อ่า
อย่างนั้นหรือบางคนก็บอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่รู้
ค่ะ
พ่อแม่ก็บอกเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองเลยเรียนมาตั้งแต่กี่ปีแล้วยังไม่รู้เลยว่าชอบอะไรแล้ว
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปองไปเอ็นได้ยังไงหรือบางคนพ่อแม่บางคนอายที่จะกอดลูกลูกบอกว่าพ่อแม่นี่บางทีดิฉันดีใจนะลูกบอกว่าพ่อแม่บางทีนะลูกเข้าไปกอดก็
อืม อ๋อ
เขินตัวแข็งเลย พ่อแม่ตัวแข็ง
เออ
ลูกไปกอดพ่อแม่ตัวแข็งนี้ก็มีหรือวัยรุ่นบางคนพ่อแม่บอกว่าไม่รู้จักอดทนรอ
อืม
กินข้าวเสร็จก็จะไปละพ่อแม่ยังกินไม่เสร็จอาจจะไปแล้วยังจะไปไม่รู้จักอดทนรออย่างนี้ก็มีนะคะมีวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ไปพบคุณหมอจิตแพทย์หรือพ่อแม่ก็ไปพบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คุณหมอท่านนี้คือแพทย์หญิงยาดาวีตั้งตรงไพโรจน์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชที่โรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะ
ก็โทรศัพท์ไปถามนี่
อืม
ก็บอกว่าหนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยในพ่อแม่ลูกวัยรุ่นก็คือปัญหาเรื่องการปรับตัวของคุณพ่อคุณแม่กับลูกที่เข้าสู่วัยรุ่นพ่อแม่หลายคนยังยึดติดว่าลูกเนี่ยยังไงก็เป็นลูกของตัวเองยังไงก็ยังเป็นเด็กเล็กๆสามารถบังคับได้สามารถสั่งได้แต่ความเป็นจริงแล้วเขาบอกเด็กวัยนี้คือวัยประมาณ14ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มค้นหาตัวเองละ
ค่ะ
พยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองอาจจะมีการต่อต้านคุณพ่อคุณแม่บ้างบางครั้งทะเลาะกันนะ
อืม
ตามหลักทฤษฎีพัฒนาการแล้วคุณหมอบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำในวัยเนี้ยก็คือวัย14ปีขึ้นไปเรื่อยๆเป็นวัยรุ่นจนถึง24ปีเนี่ยนะคือการค้นหาตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
ค้นพบตัวเองไม่เช่นนั้นแล้วเด็กอาจจะสับ
ค่ะ อืม
สนในบทบาทของตัวเองไปจนตลอดชีวิตก็ได้
ค่ะ
ความหมายของการค้นหาตัวเองหรือค้นพบตัวเองเขาต้องค้นได้ด้วยเองแล้วมีพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้กำลังใจไม่ใช่พ่อแม่สั่งว่าไปเรียนบัญชี
อืม อ่า
ไปเรียนหมอไป
อืม
อืม
เรียนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปเรียนกฎหมาย
ไปเรียนบัญชีกับไปเรียนกฎหมายนะพ่อแม่เนี่ยสามารถช่วยให้ลูกวัยนี้เนี่ยโดยการรับฟังความคิดเห็นของลูกเยอะๆดูสังเกตลูกชอบอะไรนะลูกคิดอะไรรับฟังเขาเยอะๆด้วยท่าทีเป็นมิตรด้วยคุณ
โดนมาโดนมา อ่า
ค่ะ
หมอบอกต้องวงเล็บไว้เลยด้วยท่าทีเป็นมิตร
อ๋อ
อืม
ห้ามพูดเด็ดขาดพ่อแม่นะคำว่าไม่ ลูกกำลังคิดผิด
อ่าไม่ได้
โอ้
ห้ามพูดคำนี้เด็ดขาด
เลย
ค่ะ
หรือนี่ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกอย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะโดยที่ยังไม่ฟังเขาเลย
อืม
ฟังลูกสักนิดฟังเยอะๆคุณพ่อคุณแม่เป็นฝ่ายฟังการรับฟังจะทำให้ลูกเนี่ยกล้าที่จะพูด
ค่ะ
กล้าที่จะปรึกษาไม่หรือไม่งั้นก็คือลูกที่กล้าที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างๆ
ใช่
เช่นวันนี้มีผู้ชายมาจีบ
อืม ค่ะ
หรือวันนี้ไปจีบผู้หญิง
เออ
ลูกบางบ้านไม่เล่าให้พ่อให้แม่ฟัง
อุ้ยใครเล่า
แต่ถ้าพ่อให้แม่เนี่ยเป็นฝ่ายฟัง
เออ
อืม
มากๆลูกจะกล้าพูด
อ๋
อืม
แล้วพอลูกกล้าพูดเรื่องของการไปมีเพศสัมพันธ์
อ
อืม
ค่ะ
หรือเรื่องของการท้องก่อนวัยอันควรไม่มีเด็ดขาดเพราะพ่อแม่บอกลูกเลยบอกว่ามีแฟนได้
อื ม
อืม
พาแฟนเข้าบ้านได้
ค่ะ
อืม
ขออย่างเดียว
ค่ะ
ที่พ่อแม่รับไม่ได้การไปมีเซ็กส์กัน
อ่ โดย
บอกแบบนี้แต่พ่อแม่ยินดีให้ลูกคบกันได้ศึกษากันไปเรื่อยๆพ่อแม่จะเป็นฝ่ายช่วยดู
อืม อ่า
ค่ะ
มีอะไรกลับมาปรึกษาด้วยนะพ่อแม่บอกงี้เลยจะเป็นผลดีมากๆซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะแทรกความคิดเห็นของตัวเองได้ด้วยอย่างเช่นถ้าลูกบอกว่าหูพ่อแม่ไม่เคยเจอเลยผู้ชายคนนี้ดีมากๆใช่เขาดีแต่อาจจะมีคนที่ดีกว่าเขาก็ได้นะ
อ๋อมีวิธี
ในอนาคต คนเนี้ยดีคน
แทรก
ก็บอกไปสิ
เนี้ยดี
เออ
เนี่ยอย่างชีวิตแม่ไงลูก
<laughs> อะไรแบบนี้
ความจริงอะอาจจะเจอดีกว่าพ่อก็ได้อะ
ไม่ใช่
ชีแม่ไม่น่ารีบเลย
หรืออย่าไปพูดว่าไม่จริงหรอกผู้ชายคนนี้ไม่ดีฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันรู้เดี๋ยวเรียนจบแล้วจะเจอผู้ชายที่ดีกว่าไม่มีทางเพราะโลกของเขาตอนนี้กำลังเป็น
เออ
ใช
สีชมพูเขา
สีชมพู
่
ต้องคิดว่าผู้ชายคนนี้ดีที่สุด
อืม
ใช่เขาดีลูก
อืม
แต่ว่าลูกเนี่ยลองเปิดใจกว้าง
อ่
อืม
มองคนอื่นใจเย็นๆยังไม่ต้องคิดอะไรมากเรายังมีโอกาสเลือกตลาดมันก็มีของเยอะแยะมากมาย
า ค่ะ
ลูกเดินเข้าไปในสวนดอกไม้จะหยิบดอกนี่ดมแล้ววางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเลือกใหม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดเองนะพูดเองอะไรอย่างนี้
เนี่ยแค่แต่ว่าแค่ฟังนี้นะยังสบายใจเลยนะ
รู้สึกสบายใจ
สบายใจกว่าที่แบบพอพูดอะไรแล้วพ่อแม่แบบไม่ค่อยฟังแล้ว
เอ้า
อ่
ต่อต้าน
จะมีผัวแต่เด็กหรือไงฮะ
า
เออเราจะรู้สึกเหมือนมัน
นี่ส่งให้ไปเรียนนะ
ไม่
อึดอัด
ไม่ได้ส่งให้ไปมีเมียมีผัวอะไร
ได้
อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะ
บอก คือถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บนะลูกไม่มีทางเข้าหา
ใช่
แล้วพอมีอะไรนะจะหลบๆซ่อนๆแล้วก็จะรีบเตลิดออกไปเที่ยวกันใหญ่เลย
คือเขาจะเข้ามาครั้งเดียวอะแล้วพอเจอพ่อแม่อย่างงี้ปุ๊บเขา
แทนใช่
ไม่เอาแล้ว
บอกกับตัวเองเลยว่าไม่มาอีกแล้วอืม
ไม่มาพูดแล้ว
แทนที่นะเพื่อนผู้ชายจะมาส่งกันให้ถึงประตูบ้านด้วยความปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
นู่นไปส่งหน้าปากซอย
ถูก
อ่า
ก่อนมาส่งไปมีอะไรกันหรือเปล่า
แล้วเดินมา
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้
นี่
อ๋อ
เขาบอกว่าการมีแฟนการคบเพื่อนหรือแม้แต่การลองใช้สารเสพติดเรื่องนี้สำคัญ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกับลูกนะคะนอกจากนี้นะคะเด็กวัยนี้เมื่อวานเราคุยกันจะเป็นเด็กติดเพื่อน
อืม
เคยมีหลานๆมาบอกเลยว่าโอ้โหไม่อยากกลับบ้านเลยอะทั้งที่ที่บ้านเนี่ยมีความอบอุ่นมาก
อืม ค่ะ
ทำไมเด็กถึงไม่อยากกลับบ้านไม่ใช่พ่อแม่เลิกกันไม่ใช่มีปัญหาอะไร
อืม
พ่อแม่เนี่ยรอกินข้าวเลยอุ้ยเมื่อไหร่ลูกจะกลับแต่ลูกอยากอยู่กับเพื่อนเป็นวัยที่อยากใช้เวลากับเพื่อนมากๆ
อืม มันมีเรื่องให้คุยอยู่กับเพื่อนแล้วมันคุยในเรื่องเดียวกันมันเข้าใจความรู้สึกกันมันอยู่ในโลกเดียวกันทีนี้
จริง มันสนุก
อืม
ใช่พอกลับบ้านก็ไม่ได้แปลว่าที่บ้านมีปัญหาแต่คุยกับเพื่อนแล้วมันสนุกมันยังไม่อยากไป
อ่ะ สนุกกว่า
ใช่ค่ะพ่อแม่ตรงนี้ต้องคิดให้เสมอว่าลูกกลับมาอย่าบ่นไปซะทุกเรื่อง
เนี่ย เออ
อ่า
เลือกบ่นแต่เรื่องที่จำเป็นและสำคัญก่อนเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้เข้าใจคุณพ่อแม่จะไม่ให้บ่นเลยเป็นไปไม่ได้เลือกบ่นเฉพาะเรื่องที่สำคัญก่อนไม่ใช่เอาทุกเรื่องหยิบยกทุกเรื่องมาบ่นเพราะฉะนั้นถ้าหยิบยกทุกเรื่องมาบ่นลูกไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
ค่ะ
ถูกป่ะยังไม่กลับบ้านดีกว่ารอค่ำๆหน่อยจะได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่นิดเดียว
น้อยเดียว
เจอกันแป๊บเจอแป๊บเดียวแล้ว
เจอกันนิดเดียว
แล้วเข้าห้องเลย
วิ่งขึ้นเลย
ถูกเป็นอย่างนี้
เออ
หรืออีกอันหนึ่งนะเวลาเพื่อนมาหาที่บ้านตอนมาหาก็ไม่อะไรพ่อแม่ก็โอเคเพื่อนมาหาก็นั่งมองไปแต่พอเพื่อนกลับปุ๊บ
อ่ะ
ด่าเพื่อน
ใคร ไม่ใครอ่ะ
อ่า
เออ
เขาเป็นลูกใครเหรอแล้วพ่อแม่เขาทำงานอะไรนั่นนี่ปุ๊บจาก
ค่ะ สอบปากคำ
เออจากที่เคยเอาเพื่อนเข้าบ้านมา
ไม่เอา
ค่ะ
อยู่กันในบ้านเฮฮา
ละ
ถูกถูกถูก
อยู่ใกล้สายตาพ่อแม่จากนี้เขาไม่เอาเพื่อนเข้าบ้านเลยเขานัดไปเจอข้างนอกจะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ไม่ต้องมีแม่มาคอยสอบปากคำพ่อมาคอยสอบปากคำอันนี้เรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันรู้สึกถึงเด็กนะ
อันนี้ประเด็นหนึ่ง ใช่ อันนี้ประเด็นหนึ่งคือบางทีเพื่อนกลับไปแล้วแม่มาถามอันนี้ประเด็นหนึ่งแต่บางทีเพื่อนอยู่แล้วแม่มานั่งฟัง
อืม เอ
บางทีวัยรุ่นเขาก็อยากจะคุยกันภาษาวัยรุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แม่คะ ไก่ว่าให้ลูกเอาเพื่อนเข้าบ้านดีกว่า
นี่ไง ก็เวลานั่งกันไง
เออ
ไม่พูดอะไรล่ะ
ทำไมไม่คุยอ่ะ
พูดไม่ออก
อะไรอย่างเงี้ย
พูดงั้นแม่มึงเลย
อะไรอย่างเงี้ย
นี่พูดอะไรอ่ะพูดอะไรไม่กล้าพูดอะไรสักอย่าง
เออ
เราก็แค่ทำได้นะคะก็คือการแอบฟังนั่นเองค่ะ
ว้าย
เอ้าก็ทำอะไรในครัวไปสิ
ใช
ใช่
ที่เรา
ให้มันเนียนๆหน่อย
นะ แอบฟังผัวเราคุยโทรศัพท์เอ๊ะไงอะไรกันเราอยู่หูบานได้เลยลูกเราก็เนียนๆได้เนี่ยถูกป่ะรดน้ำต้นไม้ทำเหมือนรีดผ้าไม่ได้ฟังแต่จริงๆแล้วนี่เลยนี่เลย
ได้ นะ
ค่ะ
หูอย่างนี้เลย
ไม่แล้วสุดท้ายดีจริงๆนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกคุณเอาเพื่อนเข้าบ้านได้หนึ่งคุณเห็นอยู่ในสายตาสองพอเวลาผ่านไปพอมาบ่อยๆเข้านะคะคุณจะเป็นเพื่อนกับลูกและก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนลูกได้
ถูก
ไก่เคยมีนะคือตัวไก่เนี่ยมีปัญหาแต่สุดท้ายแม่สามารถไปคุยกับเพื่อนแล้วรู้ว่าไก่มีปัญหาเรื่องอะไร
อืม
แล้วช่วยกันแก้ได้
อืม
โดยที่เรามารู้หลังจากที่มันผ่านพ้นไปแล้ว
ค่ะ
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 เขาไปเหมือนกับเขาไปประชุมกันนะคะ
อืม
ค่ะ
เพื่อนเรากับแม่ประชุมกัน
อืม
มันเป็นไปได้
เขาถึงบอกนี่จริงๆพ่อแม่ไก่พูดดีมากพ่อแม่อย่าทำตัวเป็นครอบครัวอย่างเดียวต้องทำตัวเป็นเพื่อนลูกด้วย
ต้องให้โอกาส อืม อืม
แล้วที่สำคัญเปิดใจยอมรับกว้างๆอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรแต่สมัยนี้เขามีแฟนกันไปหมดแล้วเด็ก
ค่ะ
อืม
มีแฟนกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นต้องเปิดใจรับตรงนี้ให้เขาคุยกับเราดีกว่าให้เขาไปมีเพศสัมพันธ์กันลับหลังเรา
จริง
อืม
นะคะ
พี่พูดเรื่อง
ค่ะ
เนาะ
นี้ดี
อืม
พ่อแม่ถามอ้าวแล้วฉันจะเป็นเพื่อนกับลูกไงฉันเป็นแม่มาตลอดฉันเป็นพ่อมาตลอดอยู่ดีจะเป็นเพื่อนมันได้ไง
เป็น
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะบอก
ไง
ค่ะ
วิธีเป็นเพื่อนกับลูกเป็นตอนไหนไม่ใช่มานั่งอ้าวเฮ้ยมาเป็นเพื่อนกันมา
เออเออเออ
มันจะบ้ามันไม่ทาง
<laughs> ไม่ได้อย่างนั้นเนาะ
มันต้องดูจังหวะมันต้องโอกาส
ใช่
อืม
วัยรุ่นมันเป็นวัยไม่ธรรมดา
เออ
ค่ะ
มันเป็นวัยเทพ
เออ
จริงๆมันต้องหลอกล่อมันเยอะคุณแม่คุณแม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาจะเป็นเพื่อนกับลูกเป็นยังไง
ค่ะ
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 แล้ววันพระพุทธลูกชอบหงุดหงิด
อ่า
อ่า
เมนมันจะมานมมันจะแตกพาน
เออเออเออ
มันจะเป็นนั่นเป็นนี่เยอะ
เสียงแตก
แล้วมันจะทำยังไงกับมันดีตอนช่วงมันหงุดหงิดใส่เรา
เออ
ค่ะ
อะไรว่าเมื่อก่อนทำงี้ไม่เห็นเป็นไร
ค่ะ
โอ
นี่อะไรว่าทำไมแม่ผิดตลอด
้
นะ
เออใช่ใช่
จะร้องไห้
โอ้ยตายละ
มีแม่คนหนึ่งอุ้ยบอกให้งงมากบอกตอนนี้พี่งงมากพี่ไม่รู้ทำไงกับลูกดี
ค่ะ โอ้โอ้
ลูกเปลี่ยนไป
ค่ะ
ลูกจะมาร้องไห้เลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันเรื่องนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงถึงผู้หญิง